กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับไอ้หนุ่มพลังม้าอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Wild Bounty Showdown นั่นเองหรือเกมสาว คาวบอยนั่นเองครับผมแล้วก็วันนี้พกเงินมาที่ 1,889.8 บาทนะจริงๆแล้วไม่ได้พกหรอกครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ถอนนะจากเกมที่แล้วนะ Lucky Neko นะครับผมสำหรับใครที่ทำยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูกันนะครับผมแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะเริ่ม bet ที่10 บาทเลยแล้วกันนะครับผมโอเคจัดไป 1,000 auto ฮะแล้วก็วันนี้ไอ้หนุ่มพลังม้าก็เล่นอยู่ในเว็บ Betfix 101นะจ๊ะก็ไปตามกันได้ครับผมสำหรับใครที่หาไม่เจอก็อยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผมก็ไปตามกันได้ครับผมแล้วก็ขอเตือนไปยังน้องๆหนูๆที่มีต่ำกว่า 18 ปีนะครับผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมบุคคลที่มีภาระทางการเงินก็เช่นกันนะครับผม คูณ2มาแล้วยังไงไม่ไปฮะโอเค ก็ยังถือว่าโอเคครับผมเงิน big win นะครับผม 245.50 บาทนะ โอเคสวยนะ เล่ามา เล่าเข้มๆฮะ เจไปแล้วยังไงต่อไม่มาว่ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกดเทอร์โบเลยแล้วกันนะผมจะได้ความไวหน่อย เราเข้มๆไป คิวแตกแล้ว โอ้โหยังไงเคไปครับผม แต่เป็นกลุ่มเป็นก้อนฮะปืนมาคูณ4ไปแล้วหมวกไปต่อโอ้โหช็อตนี้โอ้โห ปืนน่าจะมาต่อว่ะ โอ้โห super mega ผม 1,047 บาทนะ เรียบร้อย ช็อตนี้เดี๋ยวเราขยับ bet เป็นที่ 20 แล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตขยับ bet ไปที่ 20 บาทเลยกันนะผมเดี๋ยวจัดไป 20 บาทก่อนนะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปไวนะ รอลุ้นไปด้วยกันนะครับผม เออ ไม่มา เล่าเข้มๆแล้วช็อตนี้ปืนไปต่อคูณ2โอ้โห เอ้ยโอ้โหมาปืนมาคูณ2มา เคไหลโอ้โหปืนนะผมโอ้โหอย่างสวย เอฮะ เหลียวหมวกไปต่อ คาวบอยหน้าไปมากคาวบอยหนาจัด หมวกไป หมวกไป เอ้ย เฮ้ยปืน เรียบร้อยคาวบอยไปคูณ4ฮะอู้หมวกหนามาก หมวกหนามากแต่ไม่ไป เงินบิ๊กเวย์นะผม498 บาท หมวกหนามากคาวบอยไปฮะ เลี้ยวหมวกไปต่อ ปืนไปอีก เลี้ยวหมวกไปต่อ แล้วเอโอ้โห มันน่าจริงๆเลย โอเค578 บาทนะเอ้ย600ดิ678 บาท ยังงามยังงามบอกเลยเล่าไปฮะ เล่าไปกันฟังอันนั้นเล่าสู่ฮะ เล่าสู่กันฟังครับผม ไป เอ แล้วเจไปคาวบอยปะ วิ น่าขยี้จริงๆฮะ หมวกไปช็อตนี้แล้วคูณ2มา คูณ4ไปอีก โอ้โห สำหรับใครที่ เบื่อเซ็งๆก็ดูเกมดูฟังเพลงไปเพลินๆนะครับผมแล้วก็อย่ากอคลิปนะทุกคนดูไปเรื่อยๆดูไปเพลินๆฮะ เอไป คาวบอยคาวบอยอุ้ย scatter หล่นเนาะหล่นปะหล่นปะหล่นมา อุ้ยคาวบอยก็น่าไปจัดเลย ถ้าหล่นมาช่องเท่าไหร่วะ1 2 3 4 5ถ้าหล่นมาที่ช่อง5นะ เรียบร้อย อยู่ไปแล้วเจไปต่อคูณ2แล้วเล่าปะเล่าฮะรอเปล่า อุ้ยเรียบร้อย16ฮะคูณ16โอ้โห เรียบร้อยช็อตนี้อย่างสวยอย่างงามๆ super mega ผม1,169 บาทนะ เดี๋ยวเราขยับ bet หน่อยแล้วกันอยากเป็นที่50 บาทแล้วกันนะครับผมจัดไปทุกคน50 บาท50 บาทจะเป็นยังไง ผมบอกว่าช่วงนี้ bet ต่ำๆเนี่ยจะดีมากนะทุกคน bet 1 บาท5 บาท10 บาทเนี่ยแบบหลักไม่เกิน100เนี่ยเล่นดีมากนะแตกดีมากเลย คูณมาแต่ว่าต้องพกทุนเยอะหน่อย เอ เจไป โอ้ปืน เล่าไปฮะ เจแตก แล้วยังไงต่อเฮ้ยเล่า ขอช็อตงามๆสักช็อตสิ ขอช็อตงามๆสักช็อตสิคูณ4มาช็อตนี้เล่าไปต่อคูณ8แล้วคาวบอยไปอีกคูณ16ยังไงต่ออุ้ยยังนะยังไม่ใช่ช็อตนี้นะ super mega ผม 5,770 บาทนะ ยังไม่ใช่ช็อตนี้ฮะ ผมเชื่อว่ามันต้องมีอีกช็อตหนึ่ง คูณ2แล้วคูณ4มาแล้วคาวบอยไปปะไม่ไป คาวบอยไม่เอาอะไรเลยว่ะตอนนี้เล่ามาฮะ เคไปแล้ว เอไปต่อ ปืนแตกแล้วไม่มีอะไรไปต่อ เรามา หมวกไปช็อตนี้แน่นอนคูณ A ฮะโอ้โหไม่ใช่ช็อตนี้อีกแล้ว โอเคผมว่าไม่น่าจะมาละคูณ2มา เล่าไป หมวกไป คาวบอยไป แล้วคิวไปปะ โอเคผมว่าน่าจะได้เท่านี้แหละ ว่าน่าจะทรงตัวน่าจะได้เท่านี้โอเคครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบไอ้หนุ่มพลังม้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ อย่าลืม กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตปัดเศษหน่อย โอเค เป็น 10,900 บาทนะโอเคครับผมก็ใครที่ชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะพูดซ้ำสองรอบทำไมเนี่ยโอเคครับผมก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายจ้า